อัปเดตล่าสุดนะครับดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรลดระดับการแจกจาก 10,000 เหลือ 5,000 บาท แต่ฟังดีๆนะครับ 5,000 เนี่ยเหมือนกับเป็นการ ทยอยจ่ายรัฐบาลไม่ได้ถังแตกนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรียอมรับนะครับว่านโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบจากตอนที่หาเสียงไว้ซึ่งเดี๋ยวทางรัฐมนตรีกระทรวงการคลังจะทำหน้าที่ชี้แจงต่อไปอย่างไรก็ดีตอนแรกเนี่ยทางเราก็คือคุณแพทองธารบอกว่าจะไม่ได้ให้เป็นเงินสดทั้งหมดและจะจ่ายเป็นดิจิตอลทั้งหมดแต่อย่างไรก็ตามเศรษฐกิจนั้นรอไม่ได้เลยต้องแบ่งเฟสโดยดิจิตอลยังอยู่แต่จะแบ่งจ่ายเป็นทีละ 5,000 5,000 หรืออย่างไรก็ตามถ้ามีการปรับเปลี่ยนจะรีบชี้แจงให้ทราบอย่างไรก็ตามนะครับแผนการจ่ายดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยอาจจะไม่เกิดเป็นพายุหมุนอาจจะเป็นแค่ความกดอากาศต่ำแต่นายกรัฐมนตรียืนยันว่าเมื่อแจกไปแล้วรับรองเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแน่นอนรูปแบบการแจกเงินแบบนี้เนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นหรือว่าแย่ลงยังไงไหมครับมีคนถามรณรงค์มาเหมือนกันคือประเด็นหลักๆที่เขาแจกนะฮะเขาแจกเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเอาไปใช้จ่ายเราได้มา เราต้องรีบจ่ายครับแต่ อย่าไปตั้งวงเร็วนะฮะเงินยังไม่เข้าเลยแล้วรอบนี้แจกเป็นเงินสดเนี่ยตั้งวงได้ปั๊บนี่ปั๊บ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 มาเลยนะ กูเห็นเลยแล้วนะว่าสินค้าตัวไหนจะขายดีไปเพราะเราไม่ควบคุมไง มันก็จะคงจะมีการเมาแอกันรอบดิจิตอลวอลเล็ตกันทั้งประเทศเนี่ยแหละฮะอาจทำให้เงินเฟ้อขึ้นไหมแน่นอนครับ มูลค่าของเงินลดลงสินค้าราคาแพงเรียกว่าเงินเฟ้อเอาเงินเข้ามาเติมในระบบโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรเลย ทุกครั้งที่มีโครงการที่รัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจสินค้าอุปโภคและบริโภคจะขยับขึ้นเสมอและไม่เคยลงเลย รอบนี้ก็เหมือนกัน นายกรัฐมนตรีต้องบริหารดีๆนะครับว่าทำยังไงจะไม่ให้มูลค่าของสินค้าลดลงมีบางคนออกมาแนะนำว่าในเงินที่จะเอามาแจกเนี่ยคุณเอาไปใช้ลดราคาสินค้าหรือลดของแพงมากกว่าที่จะเอามาแจกตรงนี้เนี่ยสามารถทำแทนกันได้ไหมเป็นความคิดที่ดีหรือเปล่าอันนี้คนเขาก็เสนอกันเข้ามาเหมือนกันมันจะคล้ายๆกับโครงการคนละครึ่งอ่ะมันซ้ำ เขาไม่ทำครับ มันซ้ำ ลุงตู่ อุ๊งอิ๊งไม่ทำหรอกครับมันซ้ำ มันเป็นเหตุผลทางการเมืองถ้าคุณไปทำตามนโยบายที่พรรคก่อนหน้านี้เขาทำไว้ภาพของรัฐบาลชุดก่อนมันจะยังอยู่ครอบ เขาก็เลยต้องเปลี่ยนเพราะงั้นเขาไม่ทำในช่วงน้ำท่วมอย่างหนักเนี่ยควรนำเงินส่วนนี้ไปช่วยชาวบ้านไหมคืองบประมาณน้ำท่วมแบบเขาจะมีแยกเอาไว้มันจะเป็นงบประมาณส่วนกลางของครม.ที่จะสามารถจ่ายได้เป็นหลักพันล้านหรือหลักพันล้านนี่แหละแต่ต้องผ่านมติครม.เป็นงบบรรเทาสาธารณภัยเดี๋ยวพอวิกฤตผ่านไปกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะมาของบตรงนี้ไปอีกทีหนึ่งสุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้แจกเงินส่วนนี้คิดว่านายกควรช่วยเหลือประชาชนและทดแทนการแจกในครั้งนี้ยังไงบ้าง แจกยังไงก็แจก ไม่มีไม่แจกแน่นอนส่วนถ้าไม่แจกจะเอาเงินไปทำอะไรไอ้เงิน 140,000 ล้านเนี่ยมันเป็นเงินของปี 67 ถ้าไม่ใช้มันจะถูกส่งกลับกระทรวงการคลัง เพราะงั้นแจกแน่นอนก็เขาบอกอยู่นี่ไงขอแบ่งจ่ายนะ 5,000 ยืนยันรัฐบาลไม่ได้ถังแตก